พี่สี พี่เจ็บตรงไหนพี่ เจ็บที่ตาหรือเจ็บที่หัว เจ็บที่ตัวหรือเจ็บที่ไหล่ เจ็บตรงใจพี่บอกเจ็บแรง พี่สีเป็นนักร้องเที่ยวร้องให้คนอื่น ร้องไปก็ละแม่นแบบเดิน ผิดถือก็ละแม่นบ่สน นานาพี่นา นานาพี่นา ลุงศักดิ์บอกกวนบาทา ลุงศักดิ์บอกกวนมาทามึงนี่นะร้องไม่รู้เรื่อง ร้องไม่เป็นสำเนียงร้องทำเสียงอะไร ประชาธิปไตยทุกคนมีสิทธิ์ ไม่ใช่คิดแต่จะร้องเรียน หันมาฟังทางนี้โนดอุดมเฮ็ดให้คนมวน คนมวน คนมวนทั้งเด็กน้อย ผู้เฒ่า คำเว้าแล้วก็แม่นกินใจตบมือให้ สุดสวด โอ้ยน้อเจ้านี่แม่ คำเว้าถือใจคักแท้ สร้างเว้าสร้างว่าเป็น คนขับเป็นรปภ คนขับเป็นรปภเครื่องบินนี่น้อจะไปทางไหน ทุกคนรู้สึกไม่ปลอดภัยจะไปทางไหน คนขับไม่เก่ง ได้แต่ร้องเพลงเมื่อแก้ปัญหา เอาลันลันลา เอาลันลันลา Netflix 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 ดูโน้ตอุดม ดูเดี๋ยวสิบสาม ดูได้ทุกยามผู้สะดวกแบบนี้ เพิ่นเว้าก็แม่นอีหลี ดูได้ทุกที่เมื่อมีเวลา เพิ่นเว้าละแม่นอีหลี ดูได้ทุกที่เมื่อมีเวลา เอาลันลันลา ลันลาลันลาลันลา